สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ฝนตก พอดีตะกี้ดูดูใน เฟซบุ๊ก นะคะ ว่าพายุจะเข้า มันมืดอะเพราะมันมืดฝน ก็เปิดไฟอยู่แต่ก็แสงมันมันมันย้อนแสง หน้ามืดเป็นบางช่วง ฝนตกเจ้าตอนนี้ พายุจะเข้าอ่า เข้าไทยประมาณวันที่สิบหกถึงวันที่สามเจ้าประมาณนั้นประมาณนั้น พริกทอดค่ะ วันนี้จะมารีวิวกินพริกทอดพอดี แต่ว่าแม่แววแม่น้องกัปตันนะคะปีเขา ไปแอลที่บ้านแล้วก็ ซื้อกับข้าวซื้อขนมไปฝากแล้วให้นี่ พอดีเปิ่นแกอยู่เจียงใหม่แล้วก็เปิ่นแกทำพริกทอดส่งมาให้จิมแล้วแกก็เอามาให้จิมตัวนะคะ คือคือเห็นในใน เฟซบุ๊ก หรือใน ในเพจที่อื่นอะที่เปิ่นรีวิวกินกันเยอะละแต่เขาก็บ่เคยกินบ่เคยซื้อเพราะว่า เป็นคนที่แบบบ่ได้แบบแบบว่าโอ้เห็นอันนั้นก็ต้องซื้อมาชิมโน่นนี่คือบ่ได้บ่ได้ขนาดนั้นค่ะ ก็คือเคยเห็นแต่เขาก็บ่ฮู้รสชาติ พอดีปีเขาก็เลยเอามาให้จิมดูเขาปีเปื่อนปีเขาทำทำขายนะคะ ก็เลยว่าเออ แต่ชิมไปละอร่อยก็เลยมารีวิวให้ดูเจ้าเพราะว่าปีเขาทำขายด้วยนะคะบางทีก็ บางคนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ พริกทอดกรอบ หอมมันกรอบอร่อยช่วยเผาผลาญไขมันช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อันนี้มารีวิวให้ปีเขาบได้นะจะได้กระจ่างกันสักอย่างอะเพราะว่า เอาง่ายๆช่วงนี้ว่างบ่คือบ่ค่อยได้ทำคลิปด้วยบ่บ่บ่ค่อยได้มีทำคลิปอะไรอย่างอย่างอื่นเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ นี่คือจริงกินไปนิดนึงละ มันแบบมันแบบโฟกัสอันนี้เนาะมันไปโฟกัสหน้า บ่ได้ใช่ไหมน่ะ มันก็คงจะบ่ได้ยินเสียง แต่มันกรอบ อร่อยค่ะ บ่ได้เผ็ดมาก ลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย ลูกค้ามาแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ กลับมาละ บ่ได้เผ็ดมากนะคะ อร่อยดี กะกินครั้งแรกรู้สึกว่ามันเหมือน เหมือนหนังไก่ทอดอะรสชาติเหมือนหนังไก่ทอด แต่ก็จะมีความเผ็ดของพริกอยู่ แต่มันกรอบนะคะ เหมือนแคบไก่อะ อร่อย เพราะว่าเห็นบางคนกินกับ กินกับข้าวหุง กินกับเอ่อตำส้ม ถ้าคนที่มันมักเผ็ดนะ ส้มตำอ่ะมันก็จะมี บนใส่งาด้วยนะคะ มันจะมีงา ก็อร่อยดี แปลกดี บ่ได้ติดไหมอ่ะบ่ได้เอาไม้มา ก็เลยไปได้ยินเสียงแบบเหมือนที่เปิ่นกิน เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะ ไม้อยู่ไหนบ่ฮู้ แต่กินไปกินมาเผ็ดอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนกินเผ็ด <laughs> ฟ้าห้อง เผ็ด <laughs> เพราะว่า บ่ได้เป็นคนกินเผ็ดนัก ก็คือกินได้ค่ะแต่ว่าบ่ได้กินนักเพราะว่า เป็นโรคกระเพาะ โอเลี้ยงโอเลี้ยง แต่อร่อยค่ะรสชาติอร่อย <coughs> แต่ <coughs> มันจะ กำแรกที่เรากินมันจะวูด มันจะแบบ ขึ้นมาเลยคือ พริกของจริงอ่ะพริกจริงอ่ะ มันก็จะมีนิดหน่อยอ่ะพริกแห้งอะเนาะ ใครได้ อืม โอเคค่ะใครสนใจ ก็ลอง ติดต่อไปดูนะคะ มันอ่านว่าอย่างไง ข้างบนน่ะอ่านแบบจางแต่อ่านว่าชิลลี่สแน็ค พริกทอด มันมาได้ปุ่นกับมาได้ว่ามีแบรนด์อย่างเนาะแต่ก็ จะมีเบอร์โทรอยู่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ราคาก็ต้องไปถามกันดูเพราะว่า ปีเขามาฝากเขากับบ่หู คือคุณกล้องค่ะคงไม่โฟกัสอะไรเลย เดี๋ยวจะได้จะจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันค่ะ มาแบบ ไปเลอะไปเลยค่ะช่วงนี้บ่ค่อยได้ทำคลิปก็ว่าจะทำคลิปอ่า เก็บหยอดมันแก้วที่บ้าน โอ้ปงหยอดงามมากกระตึ้งมีเวลาค่ะเพราะว่า ช่วงนี้มันมันหลายอย่าง นะคะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวถ้ามีอย่างมาชี้แจงก็จะมาชี้แจงให้ฟัง เรื่องหลายๆอย่าง หรือว่าอาจจะมาชี้แจงก็ได้อาจจะเก็บเป็นความลับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนกันคิดเหมือนกัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจ้าขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ฟ้าห้องแล้ว